พระคาถามหาอุด พระคาถามหาอุดนี้ให้ใช้สวดภาวนาก่อนที่จะออกจากบ้านเดินทางไปในทิศใดๆ จะมีพระพุทธคุณดีนักแล ตั้งนะโมสามจบแล้วภาวนาพระคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. วิเวเสนาสนัง Uddhaṃ adho namo buddhāya. Buddhaṃ ศูนย์เพลิง Dhammaṃ ศูนย์เพลิง Saṅghaṃ ศูนย์เพลิง Buddhaṃ อุด Dhammaṃ อุด Saṅghaṃ อุด Buddhaṃ อัด Dhammaṃ อัด Saṅghaṃ อัด Buddhaṃ ปิด Dhammaṃ ปิด Saṅghaṃ ปิด พระเจ้าแผลงฤทธิ์ปิดด้วยมะอะอุ ใช้สวดภาวนาก่อนออกจากบ้าน ไปไหนในทางทิศใดๆ ก้าวเท้าขวาออกจากบ้าน แล้วเอาหัวแม่เท้าขวาจิกกดพื้นเอาไว้ ทำจิตนิ่งให้สงบ อธิษฐานว่า เมอะมะอุ แม่ธรณีเอ๋ย โปรดขึ้นมาเถิด มาช่วยลูกปราบศัตรูด้วย Uddhaṃ adho namo buddhāya ด้วยเทอญ